องสื่อมวลชนทุกท่าน ก็ ขออนุญาต มาเล่า ไม่ถึงกับละเอียดนะครับ จะเล่าให้คร่าวๆเพราะทราบว่าทุกท่านก็คงได้ยิน เรื่องผลการประชุมเมื่อวาน กันหมดแล้วทุกคนนะครับ ก็ขอจะแตะในประเด็นเล็กๆน้อยๆของการที่เราไป ประชุม ในกรอบของอาเซียนนะครับว่าด้วยการ คลี่คลายปัญหาชายแดนระหว่างประเทศไทย กับกัมพูชา ขอเรียนคร่าวๆว่าในขณะนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลนะครับ ได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยหลังจากที่เกิดกรณีทั้งหลายเราก็ได้มีการประท้วงในหลายๆกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาออตตาวาไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาเวียนนา กฎหมายระหว่างประเทศกฎ international humanitarian law นะครับ ในเรื่องของการใช้วัตถุระเบิดการใช้ทุ่นระเบิด แล้วก็การโจมตีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของประชาชน <coughs> ในช่วงตอนต้นๆ ซึ่งผมก็ได้ไป ประเทศสหรัฐอเมริกาไปนิวยอร์กไป UN headquarters นะครับที่นิวยอร์กแล้วก็ได้เข้าไป แถลงมีถ้อยแถลงใน General Debate ของ UNSC ได้พบกับ bilateral กับ ผู้แทนระดับสูงของ UN ผู้แทนระดับสูงของนานาประเทศ นะครับในเรื่องที่เราดำเนินการแก้ไขทุกอย่างด้วยสันติวิธี และ ใช้ความพยายามอดทนอดกลั้น แต่ทั้งหมดเนี่ยถึงแม้ว่าจะอดกลั้น แต่เราก็ยึดถือ สิ่งสำหลักสำคัญที่สุดหรือสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออำนาจอธิปไตย และก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เป็นสำคัญเป็นอันดับหนึ่งขณะเดียวกันเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ กฎหมายระหว่างประเทศ กฎบัตรของสหประชาชาติ กฎบัตรของอาเซียน ความตกลงและความเป็น อาเซียน family ระหว่าง ทุกประเทศ รวมทั้งประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ซึ่งก็พยายามใช้ความอดทนอดกลั้นพยายามที่จะไม่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายไปแต่อย่างไรก็ตาม เราก็ถูกละเมิดอำนาจอธิปไตย ซึ่งเราก็ใช้สิทธิ์ self defense นะครับที่จำเป็นจะต้องตอบโต้ในสิ่งที่เราประเทศไทยถูกละเมิดมาโดยตลอด ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาในช่วงที่ผมไป ที่ UN นะครับ ก็ขอสรุปให้ฟังทุกๆท่านก็คงทราบว่าภาพพจน์ของประเทศไทยเนี่ยในเวทีการเมืองระหว่างประเทศนี้ดีนะครับทุกประเทศชื่นชม แล้วก็ตระหนักในบทบาทของประเทศไทย ที่ต้องการจะแก้ปัญหาโดยสันติวิธี ทุกท่านคงจำได้ว่าเราเริ่มในการ พยายามผลักดันในเรื่องของการเจรจาทวิภาคี ภายใต้กลไกที่เรามีอยู่มาโดยตลอด กลไกที่มีอยู่ทั้งนี้ก็คือ RBC GBC แล้วก็ JBC นะครับแต่ก็ไม่เป็นผลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นภาพของประเทศไทยในช่วงที่ผมเดินทางไปก่อนที่จะมีกรณีการปะทะกันเป็นภาพพจน์ที่ดีนะครับ หลายประเทศชื่นชม ผมได้พบกับทั้งท่านเลขาธิการสหประชาชาตินะครับประธานของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ทุกท่านก็สนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาของประเทศไทย ผ่านกลไกการหารือทวิภาคี โดยสันติวิธีและ in good faith หรืออย่างจริงใจ ตรงนี้มันทำให้ภาพพจน์ของเราดี ทุกท่านคงทราบคงได้เห็นอยู่แล้วว่าในท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่กัมพูชาพยายามจะเอาเรื่องเข้าไปใน attention ของ UNSC ก็ ไม่ได้รับการ ตอบรับเขารับพิจารณาครับแล้วก็มีการดีเบตกัน แต่ว่าก็ยุติอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเนื่องจากภาพพจน์ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจของนานาประเทศที่ให้กับเราเนี่ยมันทำให้เราได้ achieve ในสิ่งที่เราต้องการก็คือความเป็นประเทศที่รักสงบนะครับ แต่ไม่ยินยอมให้มีการละเมิดอำนาจอธิปไตย อันนี้เป็นการกระทำมากกว่าคำพูดนะครับ เราได้รับการยอมรับตรงนั้นเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น ในช่วงที่เราไปเมื่อวานนี้ก็เราก็ได้ยึดถือสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นหลักและขณะเดียวกัน ในการไปเจรจาทุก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 เรื่องนะครับ เราได้หารือโดยตรงกับกองทัพมาโดยตลอด โดยมีท่านรัฐมนตรีช่วยณัฐพลนะครับ ซึ่งไปร่วมคณะก็ระหว่างที่มีการเจรจากันก็ติดต่อกันด้วยกัน มาโดยตลอด การที่เราได้ conclude ในเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นความพยายามของประเทศไทยที่ต้องการลดความสูญเสียนะครับ แล้วก็ทุกท่านคงทราบดีว่าเราก็ต้องการท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารแล้วก็ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมก็พยายามอย่างยิ่งที่จะ แก้ไข ปัญหาโดยสันติวิธีเพื่อที่สำคัญที่สุดคือ รักษาความไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้ รวมทั้งอย่างยิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงครับ เรา ปกป้องอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว เราได้มีการติดต่อกลับมากับทางกองทัพอยู่ตลอดเวลาเพื่อพิจารณาว่าตรงไหนเป็นยังไงรับได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ผลสำคัญที่ออกมาจากการประชุมเมื่อวานเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ดี ก็คือว่าเราสามารถที่จะ de-escalate หรือลดความตึงเครียด คือหยุดการกระทบกระทั่งกัน แล้วมาสู่ขั้นตอนในการเจรจานะครับ ผมจะไม่ลงในรายละเอียดว่าไอ้การหยุดยิงหรือการ ceasefire มันมีอะไรบ้าง แต่ว่า ผลอันหนึ่งที่ผมว่ามีความสำคัญมากก็คือว่าสามารถดึงให้ประเทศ อาเซียนซึ่งเป็น chairman ของอาเซียน รวมทั้งประเทศสมาชิกอาเซียน และ witness ก็คือสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ ให้เห็นความสำคัญ แล้วทำให้กัมพูชาก็ได้พูดยืนยันว่า เราประเทศไทยสามารถที่จะดึงเขากลับมาสู่โต๊ะเจรจา ในกลไกที่เรามีอยู่ทั้ง 3 กลไก ก็คือ RBC JBC แล้วก็ GBC นะครับทุกท่านคงทราบว่าเราตกลงกันว่าจะมีการพูดคุย ของ ระหว่างแม่ทัพภาค 2 ภาคนะครับคือภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ของไทยกับภาคที่ 4 ที่ 5 ของกัมพูชา ซึ่งอันนั้นไม่ใช่กรอบของ RBC นะครับแต่ว่าเป็นการพูดคุยแบบ informal ระหว่างแม่ทัพภาคทั้งสองประเทศ เพื่อหาทางไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันต่อไป หรือให้การตกลงหยุดยิงเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม ผมอย่างที่ผมเรียนนะครับมันทำให้เรามี witness ว่าในท้ายที่สุดแล้วนโยบายที่เราพยายามผลักดันมาโดยตลอดก็คือเรื่องของการเจรจาทวิภาคีผมถูกตั้งคำถามมาตั้งแต่ต้นว่าเขาจะไม่มาเจรจานี่ก็คือความพยายามที่เราต้องกดดันฮะเราก็ต้องกดดันผ่านกรอบไม่ว่าจะเป็นองค์การระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นนานาชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศ พันธมิตรหรือเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจรวมทั้งประเทศที่เป็น สมาชิกของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งประชาชาตินั่นก็คือเป็นแรงกดดันแล้วเมื่อมันเกิดกรณีกระทบกระทั่งกันตรงนี้มันก็ยิ่งเป็นแรงกดดันเพื่อในท้ายสุดแล้วมันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการกลับมานั่งสู่โต๊ะการเจรจาแบบทวิภาคี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จที่จะดึงเขากลับมานั่งเจรจาทวิภาคีกับเราภายใต้การ witness ของ มหาอำนาจแล้วก็อาเซียนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ไอ้นั่นคือ คำอธิบายว่าทำไมเราถึงไปเข้าร่วมการประชุม นะครับสมัยพิเศษ ของอาเซียนเมื่อวานนี้หรือเป็นการไปประชุมในกรอบของอาเซียนเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเมื่อวานนี้ นะครับทีนี้ อย่างไรก็ตามครับหลังจากการเจรจานะครับมันก็มี ทุกท่านคงทราบว่าเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งและหยุดยิงภายในเที่ยงคืนนะครับแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันขยายตัวไปถึงตลอด แนวพรมแดนไทยกัมพูชาถึงประมาณ800กิโลเมตรเพราะฉะนั้นการพิจารณาสั่งการเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาในท้ายสุดอย่างไรก็ตาม มันก็มีข้อตกลงอีกอันหนึ่งที่ขอให้แม่ทัพภาคทั้งสองได้พบกันอย่างไม่เป็นทางการตอนเช้า 7 โมงซึ่งเท่าที่ผมทราบแล้วก็ทุกท่านคงทราบดีว่าในท้ายสุดแล้วก็มีการเลื่อนนะครับการหารือแบบ informal ไปจนถึงเวลา 10 โมงนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันมีการละเมิดมาตั้งแต่ตอนเช้าผมทราบว่าณขณะนี้ที่พูดอยู่เนี่ยทราบว่าไม่มีการ กระทบกระทั่งกันแล้วนะครับก็เข้าใจว่าเนื่องเป็นผลมาจากสิ่งที่แม่ทัพภาคทั้งสองภาคของทั้งสองประเทศได้มานั่งคุยกันเพื่อที่จะ manage หรือจะบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดการ miscommunication ระหว่าง ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามบริเวณชายแดนก็คือกองทัพนะครับ เมื่อเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะครับเมื่อเช้า ผมก็ได้ทำหนังสือก่อนทำหนังสือเนี่ยผมโทรศัพท์คุยกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียซึ่งเป็น counterpart เป็นเพื่อนที่ผมสนิทด้วยก็คือดาโตฮัสซานได้อธิบายเขาฟังว่ามันมีการกระทบกระทั่งกันแล้วผมมีความจำเป็นจะต้องทำการประท้วงไปที่ประธานอาเซียนในฐานะที่เป็น host และเป็น witness ของคือเป็นผู้จัดการประชุมเมื่อวานนี้และเป็นผู้ที่เป็นพยานหรือ witness นะครับ การเจรจาเมื่อวานนี้ผมก็อธิบายเขาฟังแล้วก็ส่งหนังสือเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วรวมทั้งได้สั่งการว่าจะต้องทำหนังสือให้ witness อีก2คนคือมหาอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งเข้าร่วมเป็น witness เมื่อวานนี้ได้ตระหนักถึงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ นอกจากนี้เมื่อเช้านี้ก็ ผมทางกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ประสานงานกับทางออฟฟิศของท่านนายกรัฐมนตรีอันวา ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีอันวา กับท่านรองนายกรักษาการภูมิธรรม เมื่อเช้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ความพยายามของเราที่จะ เราต้อง register การประท้วง เนื่องจากว่ามันมีการละเมิดข้อตกลงตรงนี้นะครับ ก็อีกอันหนึ่งคือเป็นโอกาสที่เหมาะสมพอดี เพราะว่าท่านประธานาธิบดีปราโบโวก็อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้อธิบายให้ท่านประธานาธิบดีปราโบโวท่านนายกอันวา แล้วก็ผมก็ได้อธิบายให้รัฐมนตรี ต่างประเทศของมาเลเซียในฐานะที่เป็น chairman แล้วประเทศอินโดนีเซียคือประธานาธิบดีปราโบโวอยู่ตรงนั้นด้วยก็ได้มีโอกาสพูดโทรศัพท์ ก็ผมเองก็ได้พูดกับท่านโดยตรงด้วยเหมือนกัน ซึ่งท่านก็เข้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแน่นอนครับเมื่อมีการหยุดยิง มันก็อาจจะมียังคงไอ้ขั้นตอนในการบริหารจัดการในการสั่งการอาจจะมีความยากลำบาก แต่ว่าก็ท่าน รัฐมนตรีอันวาและท่านประธานาธิบดี ปราโบโวก็ได้พูดกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและผมว่า <coughs> หวังว่าไอ้การที่แม่ทัพของทั้งสองฝ่ายได้เจอกันเนี่ยมันจะนำมาสู่ผลที่ทำให้ คลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกันได้ในอนาคตนะครับ เมื่อกี้นี้ทุกท่านคงได้เห็นแล้วว่ารัฐบาลได้ออกแถลงการณ์ในเรื่องนี้แล้ว ขอให้เล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่เราพยายามจะ de-escalate หรือพยายามที่จะลดคลี่คลายปัญหา แต่ในขณะเดียวกัน <coughs> มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันยังไม่ประสบผลอย่างสมบูรณ์ ก็พยายามที่จะแก้ปัญหา แต่ฝากทุกท่านได้ระมัดระวังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วทั้งหมดทั้งปวงนี่นะครับ มันเพื่อตอบเป้าหมายของรัฐบาลและประเทศชาติอยู่ใน 2 เรื่องก็คืออันที่ 1 เราไม่ยอมเสียอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแผ่นดินแดนอย่างแน่นอน อันที่ 2 เราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสันติและ in good faith ไอ้นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำมาโดยตลอดนะครับ ทีนี้ ขอพูดให้กับสื่อมวลชนต่างชาติด้วยนะครับ For the benefit of the foreign media, I would like to speak in English. I would like to give you the background of our objective for the meeting yesterday. We would like to reiterate our policies and our image before <clears throat> the escalations of conflict. I was in New York, and the image of Thailand in the eyes of the international organizations, I mean United Nations, and also in the eyes of other countries, superpower member of the UNSC, are very clear that the government of Thailand would like to Highlight and would like to focus on bilateral negotiations in peaceful solutions to the conflict. And also we would like to invite Cambodia to be back on the table for bilateral negotiation. During that time, I can assure you that the image of Thailand are very strong. In the pictures that Thailand are very peaceful country, would like to solve the problems in peaceful way. And that is the reasons why when we were approached by the three major countries, the first one is the Malaysia as the chairman of ASEAN. And on Saturday, after I returned back from New York, we've got a telephone call. I mean, not myself, but acting Prime Minister Phumtham received the telephone conversations with President Trump. And he reiterates his intentions to solve the problem peacefully because Thailand is a strategic partner of US. And that is the reasons why we arranged the meeting of yesterday in KL in the scope of ASEAN, and use ASEAN mechanism to solve the problem peacefully. We also received a very good will from the government of China. I myself have met Foreign Minister Wang Yi myself. He reiterates the positions of China, that Thailand and Cambodia is a very close friend of China. And China would like to see Thailand and Cambodia to return to the table of bilateral negotiations. And that is the reasons why we take the recommendations, we take the suggestion by our friends around the world and the United Nations. I also met Secretary General of the United Nations. I explained everything to Mr. Guterres, the Secretary General of UN, clearly that we are acting on our rights of defense and self-defense, and we would like to solve the problem peacefully through a bilateral negotiation. So take the goodwill and the suggestion, recommendations from our friends. That is the reasons why we follow the recommendations and we use the ASEAN mechanisms under the leadership of Malaysia as the chairman of ASEAN to sit down together with Cambodia and have the bilateral negotiations in peaceful way and in good faith with the kind witness of US. We have the ambassador of US to Malaysia and the Chinese ambassador to Malaysia sit down together as the witness of the meeting yesterday.
However, the line of command may be difficult for the time of emergencies. Last night, we received information and reports that there's still an attack by the Cambodian troops against Thai military positions inside of the country. And that is the reasons why we are exercising the right of self-defense in proportionate response to the attack by the Cambodia troops. This morning, we also sent the letter of protest to the chairman of ASEAN, which is Malaysia, and also I sent the letter of protest to Dato Hassan, who is the foreign minister of Malaysia, as the chairman of ASEAN. I also sent the letter to Secretary Rubio, which is the witness of the US, and also to Foreign Minister Wang Yi. So we already done our parts. And what's on top of that, we arranged the telephone call between Prime Minister Anwar and Acting Prime Minister Phumtham this morning to explain to Prime Minister Anwar that we are act on our self-defense, the right of our self-defense, and explain the situations along the border. The questions from Prime Minister Anwar is that he asked Acting Prime Minister Phumtham whether the regional commanders that's proposed yesterday in the meeting, whether the meetings has already occurred or not. But the problem of the difficulties of line of communications, I explained to Prime Minister Anwar that the meetings between the regional commanders in the region 1, Region 2, and Region 4 and 5 of Cambodia was delayed. But finally, <clears throat> at around 10 o'clock today, this morning, the regional commanders of the two countries have already been in discussion. So we hope that the discussions between the two regional commanders, in fact four, will yield a fruitful result and lead to the complete of understanding of the ceasefire agreements between the two sides. As I mentioned, I already sent the letter of protest, and okay, we will follow up the situations and the information back from the front line, and we will follow up, and then we will take appropriate or proportionate measure what we deem necessary. But I would like to reiterate the policies of the government of Thailand is that we will not, we will act on our self-defense, and we will protect our sovereignties and territorial integrity. And that is confirmed, and I'm sure that everyone will be able to understand. And at the same time, we have tried to Focus on the outcome of the meeting of yesterday, that the two countries will resort the solution through a bilateral negotiation, particularly within the mechanism that Thailand and Cambodia is already established. This is the agreement between two countries that we will sort the difficulty through peaceful negotiations and in good faith. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ ไม่ทราบมีใครมีคำถามไหมครับ
ค่ะ บุษยาจากช่อง9ค่ะ ถามนิดนึงหนังสือที่เราทำประท้วงไปอะค่ะ คือประท้วงกัมพูชาแล้วส่งไปรายละเอียดที่ไหนบ้างแล้วเนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ส่งไปที่อย่างที่บอกแล้วนะเมื่อกี้ส่งไปที่ สามที่นะครับ ซึ่งเป็น witness หนึ่งก็คือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียในฐานะที่เป็น chairman ของอาเซียน เมื่อวานนี้การประชุมเมื่อวานนี้มาเลเซียเนี่ย เป็น host คือเป็นผู้จัดแล้วก็เป็น witness เพราะฉะนั้นเราส่งไปในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนซึ่งเป็นผู้จัดการประชุมเมื่อวาน แล้วก็เป็น witness ไปด้วยในขณะเดียวกัน และขณะเดียวกันก็ส่งไปที่เมื่อกี้ที่เรียนไปว่าส่งหนังสือไปถึง Secretary Rubio ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐในฐานะที่เป็น witness ฝ่ายสหรัฐ และส่งไปที่ Foreign Minister หวางยี่ท่านรัฐมนตรีต่างท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศหวางยี่นะครับซึ่งเป็น witness ของจีนที่เข้าร่วมเป็น witness เมื่อวานนี้ เนื้อหาก็คืออธิบายอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่าเราขอประท้วงที่ เมื่อ ช่วงที่ผ่านมานะครับเราส่ง evidence ทั้งหมดเลยว่าเรามี records ของการถูกโจมตี จากฝ่ายกัมพูชานะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะมี evidence มี witness แล้วก็เราขอประท้วง แต่เราก็เปิดช่องที่เราต้องการที่จะ มีการแก้ไขปัญหา โดยใช้ bilateral negotiations in peaceful way แล้วก็ in good faith อย่างที่เราได้ ยืนยันแล้วก็เป็นนโยบายที่เราใช้ ที่เราเรียกร้องแล้วก็เราประกาศไว้ในกรอบของ UN สหประชาชาติรวมทั้งกับประเทศทุกประเทศ เราก็ยังยืนยันว่าเราพร้อมที่จะมีการเจรจาต่อไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เมื่อวานนี้ตามที่ผมเรียนว่ามีกำหนด ได้ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันแล้วว่าเราจะใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกที่มีอยู่แล้วทั้ง 3 ระดับก็คือ ABC RBC แล้วก็ GBC นะครับเมื่อเช้าตอน 10 โมงเนี่ยถือเป็น informal meeting ของ แม่ทัพภาคที่อยู่ในพื้นที่ยังไม่ถึงกับกรอบ RBC แต่นั่นเป็นคือ mechanism หนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ แล้วในอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าที่จะถึงก็คือวันที่ 4 สิงหาคมจะมีการประชุมอย่างเป็นทางการของ GBC คือระดับรัฐมนตรีกลาโหม ที่กัมพูชา เพราะครั้งที่แล้วเราเป็นประธานเราเป็นผู้จัดการประชุม GBC ที่ประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะไปประชุมที่กัมพูชาสถานที่ผมยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับก็หวังว่าหลังจากที่เราได้แก้ปัญหาเมื่อคืนที่เกิดขึ้นแล้วนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันณขณะนี้เท่าที่ผมทราบอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า การปะทะกันได้ยุติลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าเราไม่ได้ประมาทนะครับ เราก็ยังคงติดตามข่าวสารแล้วก็ฟัง information ที่รับมาจากทหาร ถ้ามีการละเมิดเราก็ ยืนยันสิทธิในการ self defense นะครับในการตอบโต้ที่เป็นได้สัดส่วนกับการที่เขา ละเมิดมาก็คือว่าถ้าเป็นปืนเล็กเราก็ตอบโต้ด้วยใน proportionate ครับ
ค่ะท่านขออนุญาตค่ะจากวิทยุแห่งประเทศไทยค่ะท่าน มีประเด็นหนึ่งที่ประชาชนนะคะค่อนข้างแสดงความกังวล คือไม่ว่าจะเป็นการ ceasefire หรือการ de-escalate ลดความตึงเครียดเนี่ยประชาชนอยากให้ท่านให้ความเชื่อมั่นว่ามันไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นการยอมกัมพูชา หรือเป็นการเสียเปรียบกัมพูชาในมิติต่างๆทั้งเวทีโลกหรือไม่ว่าจะมิติใดก็ตาม
อย่างที่ผมเรียนนะครับในเวทีโลกเนี่ยทางขณะนี้เนี่ยเราได้รับการยอมรับมาก เมื่อวานหลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซีย เมื่อทันทีที่เครื่องแตะพื้นผมได้รับโทรศัพท์จากท่านทูตโกเด็กของอเมริกาว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์อยากจะขอพูดสายกับท่าน acting prime minister ก็คือท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านประธานหลายหลายหลายประเด็นนะครับ แต่ผมขอสรุปให้เห็นภาพสั้นๆนะครับ ในช่วงการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์ท่านให้เกียรติกับประเทศไทยมากนะครับ ท่านพูดว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำในวันนี้ คือเมื่อวานนี้นะครับหลังที่เดินทางกลับมา เป็น very brave and ท่านใช้คำว่า brilliant นะครับ act ที่นำมาสู่สันติภาพ ไม่ใช่เฉพาะสันติภาพของทั้งสองประเทศ แต่เป็นสันติภาพที่เกิดขึ้นในภูมิภาค Southeast Asia และในกรอบของอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งไทยและกัมพูชา เป็นประเทศที่เป็น family ของอาเซียนด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะใช้วิธีการ รุนแรงในการแก้ไขปัญหา President Trump ได้พูดชัดเจนว่าสิ่งที่ประเทศไทยตัดสินใจ ในครั้งนี้นำไปสู่การยอมรับและได้รับการชื่นชมจากทั้งตัวท่านเองนะครับ แล้วก็จากนานาอารยประเทศที่เราตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาโดยสันติวิธี ซึ่งท่าน acting Prime Minister ภูมิธรรมก็ได้ให้คำอธิบายไปว่า อันนี้เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลมาตั้งแต่ต้น หลังจากที่มี conflict ระหว่างกัน อันที่สองสิ่งที่ผมประทับใจมากนะครับ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยควรจะเป็นตัวอย่าง นะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีที่ให้นานาอารยประเทศเอาไป ต้องตระหนักถึง บทบาทแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ประเทศไทยทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพูดว่าซึ่งกินใจผมมากคือท่านพูดว่าตรงนี้ประชาชนของประเทศไทยเนี่ยควรจะตระหนักในสิ่งตรงนี้ และควรจะชื่นชมในสิ่งที่รัฐบาล <coughs> ไทยพยายามทำก็คือการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง โดยสันติวิธีและ in good faith มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ภาพลักษณ์ของเราดีเยี่ยมนะครับในเวทีการเมืองระหว่างประเทศจริงๆทุกท่านก็ทราบเมื่อวานนี้ก่อนขึ้นเครื่องไปทางสื่อมวลชนก็ได้ถามท่านรองนายกภูมิธรรมว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดีมากแล้วต่อไปก็คล้ายๆคำถามคล้ายๆท่านนะครับว่าแล้วเราไปเนี่ยเราจะไปยังไงก็คือว่าเราก็จะไปต่ อยอดในสิ่งที่เราพยายามทำมาโดยตลอดแสดงให้ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้การที่เรา สามารถดึงให้กัมพูชายอมรับในกลไกทวิภาคี3ระดับเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วก็เป็นสิ่งที่ ชัดเจนนะครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนให้กับประชาคมโลกได้ตระหนักนะครับว่า นโยบายของประเทศไทย in peaceful way in good faith เนี่ย bilateral negotiations เนี่ยเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหานะครับในส่วนของเรื่องของ การได้เปรียบเสียเปรียบผมเรียนว่าอย่างนี้ว่า ขณะที่เราเจรจากันอยู่นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยณัฐพลเองก็ได้นั่งแล้วก็เรามีการติดต่อกับกองทัพมาโดยตลอด ท่าทีนโยบายที่เราใช้ในการเจรจาเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกับกองทัพมาตลอดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารัฐบาลกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมแล้วก็กองทัพได้ร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดก็เพื่อ 1 ปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแผ่นดินแดนของประเทศไทย 2 ลดอัตราความสูญเสียเพราะทุกท่านก็คงทราบว่าเวลาเขาตอบโต้มาเนี่ยเขายิงแบบชนิดไม่ได้สนใจเลยว่าเป็นพื้นที่ของประชาชนหรือเป็นพื้นที่ของทหารแต่ในขณะที่การปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนแล้วก็ precise คือ เรียกว่า โจมตีเฉพาะพื้นที่ทางด้านการทหารอย่างแท้จริงครับ
ท่านคะขออีกหนึ่งประเด็นสั้นๆค่ะ แม้ว่าท่านจะยืนยันว่าในสายตาโลกมองว่าไทยดีมากก็จริงแต่ช่วงนี้กัมพูชาบิดเบือนข้อมูลหนักมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมผ่านช่องทางต่างๆอันนี้มีผลต่อที่สายตาโลกจะมองเราไหมคะ
มองสายตาโลกมองเราเนี่ยเขามองอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมเชื่อว่าการที่เราชี้แจงอดทนอดกลั้นแล้วก็ชี้แจงนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เห็นชัดเจนว่าเราไม่ได้ใช้ โอกาสที่จะบิดเบือนข้อมูลทั้งหลายเราพูดด้วยความเป็นจริงเราพูดด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องยืนยันผมเชื่อว่าในสายตาของโลกเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ โทษนอกเหนือไปจากไอ้ หนังสือประท้วงที่ผมมีไปถึง3ประเทศนี้แล้วเราก็ได้ เอาสำเนาตรงนี้นะครับส่งให้กับท่านทูตที่ UN ที่นิวยอร์กที่เจนีวาแล้วเพื่อไปใช้ในการชี้แจงให้กับมิตรประเทศของเราได้เข้าใจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในท้ายสุดแล้วความจริงมันเป็นความจริงนะครับมันไม่สามารถทำให้การบิดเบือนมันมาชนะได้เพราะถ้าขืนความการบิดเบือนมันชนะเราได้ความจริงได้มันก็คงมันโลกนี่คงไม่มีสุขไม่มีสันติสุขแน่นอนผมเชื่อมั่นนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่ากระทรวงการต่างประเทศต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมสารนิเทศนะครับที่มาพบกับพวกเรามากนะครับผมอาจจะ น้อยไปหน่อยแต่ว่าเพราะว่าไม่งั้นผมก็ต้องทำงานนะครับก็จะพยายามให้มากขึ้นนะครับที่จะมาพบกับพวกเราแล้วก็จะอธิบายให้ฟัง ในขณะนี้ก็แทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยก็เดินทางไปชี้แจงไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่กังวลก็อย่ากังวลเรามอนิเตอร์แล้วเราก็ประเมินสถานการณ์นะครับณขณะนี้เนี่ยภาพอย่างที่ผมเรียนภาพพจน์เราดีมากแล้วก็ในสายตาของต่างประเทศนะครับแล้วก็ยิ่งจะดีมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราได้รับคำชื่นชมจากมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนรวมทั้ง ประธานาธิบดีมาครองก็ได้ส่งข้อความมา ชื่นชมความกล้าหาญในการตัดสินใจของรัฐบาลไทย ครับขอบคุณมากเดี๋ยวอาจจะให้ท่านอธิบดี ต่อนะครับครับขอบคุณมากครับ ต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวผมมีรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามมาอีกก็เป็นเพื่อนสนิทกันก็เดี๋ยวก็จะอธิบายให้เขาฟัง ว่าอะไรเป็นอะไรครับครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ